นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านเรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ 381 ตายด้วยความกลัวเฉินผิงยืนอยู่บนสังเวียนในเวลานี้เฝ้าดูเสือที่มีพลังภายในกระโจนเข้าหาเขาร่างกายของเขาไม่ขยับเขยื้อนแต่ศิลปะสมาธิในตันเถียนของเขาเริ่มทำงานอย่างบ้าคลั่งแล้วในเวลานี้เฉินผิงมีความคิดที่กล้าหาญศิลปะสมาธิแห่งหัวใจสามารถขัดเกล่าทุกสิ่งและสามารถดูดซับพลังวิญญาณและความแข็งแกร่งทั้งหมดของเหยื่อเข้าสู่ร่างกายของเขา แต่เฉินปิงไม่สามารถล่าและฆ่าและดูดซับความแข็งแกร่งของผู้อื่นเพื่อการฝึกฝนได้นั่นจะไม่กลายเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจเนื่องจากคุณไม่สามารถดูดซับโดยตรงจากผู้อื่นได้ คุณสามารถดูดซับพลังงานที่ปล่อยออกมาจากตัวคุณเองได้หรือไม่ในขณะที่เฉินผิงกำลังคิดอยู่นั้นเขากำลังเรียกใช้ศิลปะแห่งสมาธิและยื่นมือออกไปต่อต้านเสือที่ดุร้ายโดยตรงเฉินปิงไม่ได้ใช้กำลังใดๆตราบใดที่เฉินปิงออกแรงโจมตีเสือดุร้ายที่เปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งจะหายไปในทันทีตอนนี้เชนปิงใช้ร่างกายของเขาในการรับพลังงานนี้และ Concentrating Heart Art หมุนตัวออกไปไกลๆและเริ่มดูดซับพลังงานนี้วงแหวนใต้เท้าของเชนปิงเริ่มแตกและขาของเขาเริ่มงอเล็กน้อยเนื่องจากแรงกระแทกขนาดใหญ่เฉินปิงคนนี้ยังเด็กดังนั้นเขาจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจียง เจิ้งตงชายหนุ่มคนนี้มีทักษะที่จะคงอยู่จนถึงตอนนี้จริงๆทุกคนกระซิบซู่หยูฉีจับมุมเสื้อผ้าของเธอด้วยมือทั้งสองข้าง ฝ่ามือของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อ คุณเฉินกำลังจะแพ้ฉันจะช่วยเขาเองฉีเฟิงกัดฟันและลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแรงแม้ว่าเธอจะเสี่ยงชีวิตแต่ฉีเฟิงจะไม่มองดูเฉินผิงตกอยู่ในอันตรายลินเทียนูดึงชีเฟิงและพูดว่าสภาพร่างกายปัจจุบันของคุณไม่สามารถช่วยคุณได้ลองดูก่อนเมื่อเชนไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแพ้แม้ว่าลินเทียนูจะพูดเช่นนั้นแต่เขาก็กังวลมากเช่นกันใจและเขาเริ่มไม่พอใจกระวนกระวายเกลียดตัวเองที่ไร้ความสามารถเมื่อเขาอยู่ที่หงเฉิงลินเทียนูเป็นจักรพรรดิใต้ดินเปลี่ยนมือของเขาเป็นเมฆและมือของเขาเป็นฝน ดังนั้นลินเทียนูจึงละเลยที่จะฝึกกังฟูแต่เมื่อเขามาถึงที่นี่หัวใจของลินเทียนูก็ตกใจอย่างมากและเขาเริ่มเสียใจที่เขาไม่ทำงานหนักบนเวทีในเวลานี้เจียงเจงจงจ้องไปที่เชนปิงเขาไม่ได้เริ่มการโจมตีแต่เฝ้าดูเชนปิงพยายามดิ้นรนเพื่อต่อต้านความแข็งแกร่งของเขา ฉันจะปล่อยให้คุณตายอย่างช้าๆและปล่อยให้คุณตายด้วยความกลัวเจียงเจิ้งจงพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าหมองเฉินผิงไม่ได้สนใจเขาแต่เขาใช้ศิลปะแห่งสมาธิเพื่อดูดซับพลังงานรอบตัวเขา เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกของเขาเฉินผิงยังไม่เชี่ยวชาญมากนักและเขายังต้องสำรวจอีกหลายสิ่งหลายอย่างแต่ในขณะนี้เฉินผิงรู้สึกได้ถึงพลังงานรอบตัวเขาที่ถูกดูดเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง และถูกเก็บไว้ในตันเถียนของเขาแต่เขาสามารถใช้มันเพื่อตัวเองได้โดยการกลั่นเท่านั้นพยัคฆ์ที่แปลงร่างอย่างช้าๆเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆและหายไปในที่สุด และเฉินผิงก็ยืนตัวตรงเท้าของเขาจมลึกเข้าไปในวงแหวนแล้วฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะฉลาดขนาดนี้เจียงเจงจงอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นว่าเชนปิงสบายดีคุณมีความสามารถอะไรแม้ว่าคุณจะใช้มันกับฉันร่างของลูกชายคุณยังคงนอนอยู่บนพื้นอย่าปล่อยให้เขาไม่พอใจคุณในฐานะพ่อจะไม่มีใครล้างแค้นเขาเฉินผิงจงใจโกรธเจียงเจิ้งจงเขาฉันต้องการบีบพลังงานทั้งหมดในร่างกายของเจียงเจงจงในโอกาสเช่นนี้เฉินผิงไม่สามารถโจมตีเจียงเจิ้งจงได้โดยตรงดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงใช้วิธีนี้เพื่อทำให้เจียงเจิ้งจงหงุดหงิดและปล่อยให้เขาปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดของเขาแน่นอนว่าคำพูดของเชนปิงทำให้เจียงเจงจงโกรธจัดและร่างของเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศไอ้หนูเจ้ามันบ้ามากเจียงเจงจงซึ่งอยู่กลางอากาศรวบรวมพลังงานที่แผ่วเบารอบๆตัวของเขาและทั้งหมดพลังงานนี้กลายเป็นมีดที่คมกริบจากนั้นเม็ดฝนก็ตกลงมาใส่เฉินผิงเมื่อเห็นฉากนี้เฉินผิงไม่เพียงแต่ไม่หลบเท่านั้นแต่ยังขยับร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วเพื่อพบกับคมมีดที่เปลี่ยนจากพลังงานจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่382คุณเป็นใคร หลังจากสัมผัสร่างกายของเฉินผิงใบมีดที่แหลมคมเหล่านั้นก็กลายเป็นความว่างเปล่าทันทีและหายไปอย่างไร้ร่องรอย นี่ดวงตาของเจียงเจงจงเบิกกว้างทันใดสีหน้าของเขาประหลาดใจมาก ทุกคนในกลุ่มผู้ชมต่างอุทานกันชั่วขณะดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อพวกเขาไม่เคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนพลังงานที่ปล่อยออกมาจากปรมาจารย์พลังภายในนั้นทรงพลังมาก เป็นไปได้อย่างไรที่จะหายไปทันทีหลังจากสัมผัสร่างกายราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นไปได้ไหมที่เฉินผิงจะสวมระฆังทองแต่สวมเสื้อผ้าเหล็กไม่ได้มีคนคาดเดา ด้วยประโยคนี้สายตาของทุกคนหันไปหาผู้คนในไอออนเกตพาวิลเลียนซึ่งอยู่ไม่ไกลเพราะในเมืองหลวงของจังหวัด มีเพียงผู้คนในไอออนเกตพาวิลเลียนเท่านั้นที่สามารถสวมเสื้อเหล็กที่มีระฆังสีทองได้ เจ้าของศาลาประตูเหล็กเห็นว่าทุกคนกำลังมองมาที่เขาเขาก็ดูเขินอายทันทีและโบกมือครั้งแล้วครั้งเล่าเสื้อเหล็กที่คลุมด้วยระฆังทองไม่สามารถป้องกันการโจมตีของปรมาจารย์กำลังภายในได้ทุกคน อย่ามองมาที่ฉัน หัวใจของ SHI เต้นแรงมากเมื่อ2 วันก่อนเขาต้องการแก้แค้นจาก chenping ตอนนี้เขาเห็นความแข็งแกร่งของ chenping เขาไม่ใช่มดต่อหน้าคนอื่น มีอะไรอีกที่คุณสามารถทำได้ใช้มัน chenping มองไปที่เจียงเจิ้งจงที่ตกใจและพูดด้วยรอยยิ้มเย็นเจียงเจิงจงจ้องมองที่ chenping แต่เขาไม่รีบร้อนที่จะเคลื่อนไหว ในเวลาเดียวกันในค่ายของครอบครัวเจียงในที่สุดชายที่สวมหมวกก็เงยหน้าขึ้นและสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ chenping ดูเหมือน chenping จะสัมผัสได้ถึงบางอย่างและหันศีรษะไปมองเพียงเพื่อจะพบว่าชายสวมหมวกกำลังมองมาที่เขาครั้งนี้ในที่สุด chenping ก็เห็นใบหน้าของชายคนนั้นอย่างชัดเจน กลายเป็นคนแก่ผู้ชายเฉินผิงเพียงชำเลืองมองไม่ได้สนใจแต่พูดกับเจียงเจิ้งจงว่าฉันฆ่าลูกชายของคุณและครอบครัวของลูกสาวคุณคุณไม่ต้องการแก้แค้นหรือมาเลยฉันจะยืนอยู่ข้างหน้าคุณ อัญญประกาศคู่เฉินปิงยังคงยั่วโมโหเจียงเจิ้งจงแต่คราวนี้เจียงเจิ้งจงไม่รีบร้อนที่จะเคลื่อนไหวแต่มองไปที่เฉินปิงด้วยรอยย่นเล็กน้อยทุกวัน แม้ว่าความแข็งแกร่งของเจียงเจิงจงจะเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าหลังจากทานยาเอ็กโปลซีฟพิวแต่พลังงานในร่างกายของเขาก็ไม่สิ้นสุดหากยังคงถูกบริโภคเช่นนี้อีก2 รอบเจียงเจิงจง อาจหมดพลังงานและกลายเป็นคนที่รอคอยลูกแกะถูกเชือด เมื่อเห็นว่าเจียงเจิงจงไม่ได้ถูกหลอก chenping ก็ตะคอกอย่างเย็นชาในเมื่อเจ้าไม่กล้าเคลื่อนไหวงั้นข้าจะทำ หลังจากที่เฉินปิงพูดจบแรงผลักดันของเขาก็พุ่งพรวดราวกับระเบิด ทั่วทั้งสถานที่ราวกับมีลมกระโชกแรงและโต๊ะและเก้าอี้ก็ปลิวไปทั่วบริเวณแหวนที่ธนาธานไม่สามารถทนได้อีกต่อไปและมันก็เริ่มที่จะพังทลายลงมาจากใต้เท้าของ chenping ฝุ่นฟุ้งกระจายและร่างของ chenping ยืนอยู่บนซากปรักหักพังแต่ออร่าของเขาไม่เคยลดลงโมเมนตัมที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เจียงเจิงจงออกแรงทั้งหมดเพื่อต่อต้าน เท้าของ chenping ลอยอยู่และร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มด้วยหมอกจางๆเขามองไปที่เจียงเจิงจงเหมือนนางฟ้า ดวงตาของเจียงเจงจงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเขารู้สึกได้ว่าพลังงานของเขาหมดลงอย่างรวดเร็วราวกับถูกใครบางคนดูดหายไป เมื่อเจียงเจงจงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาต้องการที่จะถอนพลังงานของเขาแต่พบว่าร่างกายของเขาเกือบจะทรุดตัวลงและพลังงานทั้งหมดของเขาก็ถูกดูดหายไปคุณเป็นใครดวงตาของเจียงเจงจงเต็มไปด้วยความสยองขวัญไม่รู้จบและตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไม chenping ถึงยั่วยุเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าและขอให้เขาลงมือ ปรากฏว่า chenping กำลังดูดซับความแข็งแกร่งของเขา ดังนั้นจึงสามารถอธิบายได้ว่าทำไม chenping จึงกระแทกเข้ากับใบมีดที่แหลมคมซึ่งกลายเป็นความแข็งแกร่งฉันเป็นคนฆ่าคุณ chenping มองไปที่เจียงเจิ้งจงอย่างเฉยเมยราวกับกำลังมองดูคนตาย ไม่ คุณทำไม่ได้คุณฆ่าฉันไม่ได้ใบหน้าของเจียงเจงจงซีดมากและร่างกายของเขาก็ถอยกลับโดยไม่ตั้งใจแต่ซากปรักหักพังที่อยู่ใต้เท้าของเขาทำให้เจียงเจงจงล้มลงจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ 383 เป็นลูกศิษย์ของฉันหลังจากลุกขึ้นเจียงเจงจงยังคงล่าถอยร่างกายของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นและเขารู้สึกอายมากในขณะนี้ทุกคนตกตะลึงพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเจียงเจงจงถึงอายมากและการแสดงออกของเขาก็หวาดกลัว ไม่มีใครรู้ว่าความแข็งแกร่งของเจียงเจงจงถูก chenping ดูดซับไปแล้วและตอนนี้ใครก็ตามที่ขึ้นมาก็สามารถเอาชนะเจียงเจงจงถึงตายได้ ขอเหตุผลที่จะไม่ฆ่าคุณได้ไหม chenping ถามอย่างเย็นชาทันใดนั้นดวงตาของเจียงเจงจงก็เห็นคนที่สวมหมวกในค่ายของตระกูลเจียงอยู่ใต้เวทีและเขาก็พูดทันทีว่า chenping อย่าบ้าไปเลย ฉันจะหาคนมาจัดการกับคุณทันที เจียงเจงจงกล่าว หันหน้าไปทางคนที่สวมหมวกพูดด้วยความเคารพโปรดขอให้อาจารย์บูฮูโอช่วยบรรเทาวิกฤตของครอบครัวเจียงของฉันด้วยครอบครัวเจียงของฉันจะตอบแทนอาจารย์ บูฮูโอแน่นอนฉันยินดีที่จะอุทิศวัสดุยาทั้งหมดให้กับมาสเตอร์บูฮูโอ ในเวลานี้เจียงเจงจงถามเพียงการช่วยชีวิตสำหรับการปรับยาเม็ดเพื่อช่วยชีวิตนั้นไม่สำคัญอีกต่อไปตอนนี้ชีวิตไม่รับประกัน การใช้เม็ดยาหล่อเลี้ยงชีวิตมีประโยชน์อย่างไร ดังนั้นเจียงเจงจงตั้งใจที่จะใช้วัสดุยาทั้งหมดของตระกูลเจียงได้โปรดช่วยปรมาจารย์บูฮูโอ เมื่อเจียงเจงจงกล่าวถึงวัสดุยาดวงตาของ chenping ก็สว่างขึ้นเขาบรรลุการฝึกฉีระดับที่9แล้วและต้องการพลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนมากเพื่อทะลวงไปสู่ขั้นตอนการสร้างรากฐานตอนนี้ครอบครัวของ เจียงมีวัสดุยาแล้วหัวใจของ chenping ก็ใจสั่นความสุข เจียงกงเจ้าพูดความจริงหรือปรมาจารย์ปู้หัวรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากเขาได้ชุดยานี้มาไว้ในมือความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ปัญหาคือวัสดุยาเหล่านี้ยังสามารถทำให้เขาขัดเกล่าอย่างตัน มิฉะนั้นสองสาวน้อยทุกวันเขาทนไม่ได้ ท่านอาจารย์ปู้หัวข้าเจียงเจิ้งจงรักษาคำพูดข้าจะโกหกต่อหน้าคนมากมายได้อย่างไร นับประสาอะไรข้าไม่กล้าโกหกท่านอาจารย์ปู้หัวเจียงเจิ้งจงโค้งคำนับนั่นก็จริง ปรมาจารย์บูหัวถอดหมวกออกแล้วเดินช้าๆไปหาเฉินผิง คนคนนี้เป็นใครกันไม่รู้สิอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับเชิญจากตระกูลเจียงตัดสินจากรูปลักษณ์ที่เป็นอมตะของเขา เขาต้องแข็งแกร่งมากทุกคนกระซิบหลังจากเห็นอาจารย์บูฮูโอ อาจารย์บูฮูโอยืนอยู่ตรงข้าม chenping ชำเลืองมองที่ chenping แล้วพูดว่าพ่อหนุ่มคุณแข็งแกร่งและมีความสามารถมากถ้าคุณบูชาฉันเป็นอาจารย์ของคุณฉันรับประกันได้ว่าภายใน2 ปีจะไม่มีใครในจังหวัด เจียงเบทั้งหมดที่จะเป็นของคุณฝ่ายตรงข้ามและฉันรับประกันได้ว่าตระกูลเจียงจะไม่กล้าสร้างปัญหาให้คุณอีกปรมาจารย์บูฮูโอเจียงเจงจงสะดุ้งเล็กน้อยดวงตาของเขาเบิกกว้างและเขาตะโกน chenping เป็นศัตรูของเขาที่ฆ่าลูกชายและลูกสาวของเขาเขาจะปล่อยมันไปได้อย่างไร เจียงเจิ้งจงปล่อย chenping ไปไม่ได้ หุบปากปรมาจารย์บูหัวขมวดคิ้วและพูดอย่างเฉียบขาดเจียงเจงจงปิดปากทันทีแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อแต่เขาไม่กล้าพูดอะไรในเวลานี้ ไอ้หนูคุณคิดเกี่ยวกับมันไหมเป็นลูกศิษย์ของฉันแต่หลายคนไม่มีโอกาส อาจารย์บูฮัวมองไปที่ chenping และพูดต่อถ้าคุณต้องการเป็นเจ้านายของฉันคุณต้องมีทักษะที่แท้จริงคุณมีทักษะอะไรบ้าง เฉินผิงถามอย่างสนุกสนานนี่เมื่อเจ้าถามเช่นนั้นข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงความสามารถที่แท้จริงปรมาจารย์ปู้หัวหยิบวัตถุรูปร่างคล้ายลูกบอลสีดำออกมาจากแขนของเขาแล้วกระแทกมันลงกับพื้น บูม หลังจากการระเบิดสถานที่ทั้งหมดก็ถูกปกคลุมไปด้วยควันในทันทีและมันยังคงเป็นควันสีดำที่เป็นลูกคลื่นและไม่มีใครสามารถมองเห็นได้จากอีกด้านหนึ่ง ในขณะนี้หลายคนตื่นตระหนกและบางคนถึงกับวิ่งออกไปผลักและตะโกนทีละคน อย่างไรก็ตามไม่นานหมอกดำก็หายไปและทุกคนก็เงียบอีกครั้ง แต่เมื่อทุกคนมองไปที่แหวนทุกคนก็ต้องตกตะลึงเพราะพวกเขาเห็นว่าแหวนที่พังลงมาไม่บุบสลายในเวลานี้และเฉินปิงและอาจารย์บูหัวก็ยืนอยู่บนวงแหวนจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ 384 ลักษณะที่ไม่เคยเห็นโลกพระเจ้านี่ไม่ใช่วิธีการของนางฟ้าเหรอคนคนนี้ไม่ใช่นักรบแน่นอนฉันไม่รู้สึกถึงพลังจากเขาชายชราคนนี้ต้องเป็นนางฟ้าแน่ๆที่ไหนได้ ตระกูลเจียงหานางฟ้ามาช่วยงั้นหรือฉันจะไปหา ทุกคนในกลุ่มผู้ชมอุทานฉากนี้เหนือจินตนาการของพวกเขา เมื่อได้ยินความประหลาดใจของทุกคนในกลุ่มผู้ชมใบหน้าของปรมาจารย์บูหัวก็เต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจ พ่อหนุ่มด้วยความสามารถนี้ฉันขอเป็นเจ้านายของคุณได้ไหมปรมาจารย์บูหัวถามเฉินผิงเฉินปิงยิ้มอย่างเย็นชาใส่หัวและพูดว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือทักษะที่แท้จริงไม่ใช่การเล่นกล แม้ว่าภาพลวงตาของคุณจะทรงพลังแต่คุณก็ซ่อนมันจากฉันไม่ได้ หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็โบกมือเบาๆและเห็นแสงสีทองเป็นประกายระยิบระยับและในพริบตาทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อมองไปที่แหวน ในเวลานี้สนามกีฬากลับมาอยู่ในสภาพทรุดโทรมอีกครั้ง และเฉินปิงและปรมาจารย์บูหัวกำลังยืนอยู่บนซากปรักหักพัง การเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาทำให้ทุกคนสับสนและคิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะนี้สีหน้าของปรมาจารย์บูฮัวเริ่มน่าเกลียดดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อย และกล่าวว่าข้าไม่ได้คาดคิดว่าท่านจะเป็นแบบเดียวกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะส่งท่านไปตามถนนหลังจากที่ปรมาจารย์บูฮัวพูดจบเขาก็หยิบหมากรุกสีดำ8ตัวออกมาในทันทีแล้วโยนมันออกไปโดยไม่ตั้งใจแต่ไม่ใช่ไปทางเฉินปิงตัวหมากรุกทั้ง8ตัวตกลงบนพื้นและลำแสงทั้ง8ก็พุ่งขึ้นทันที และลำแสงทั้ง8นี้ก็ห่อหุ้มเฉินปิงและปรมาจารย์บูฮัว ไม่ว่าทักษะของคุณจะดีแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถใช้มันในชุดจิตวิญญาณที่หลับไหลของฉันได้ปรมาจารย์บูฮัวกล่าวอย่างภาคภูมิใจ จริงเหรอ เฉินปิงเยาะเย้ยแต่ไม่ได้พูดอะไรมากเมื่อเห็นบูหัวปรมาจารย์ในปัจจุบันเขาก็สามารถเป็นทรัพยากรสำหรับการเพาะปลูกของเขาได้เช่นกัน ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกัน มันเป็นวิธีของนางฟ้าหรือนี่เป็นวิธีการต่อสู้ น่าทึ่งมากนี่ไม่ใช่เวทมนต์ชายชราคนนี้ต้องเป็นนางฟ้านี่ไม่ใช่นางฟ้าชายชราคนนี้ควรเป็นเวทและนี่เป็นเพียงทักษะเวทมนต์พ่อมดเลี้ยงวิญญาณหรือผี คนที่รู้บางอย่างเริ่มอธิบายไม่อย่างนั้นทุกคนจะตกใจราวกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นโลก และในการก่อตัวของวิญญาณที่หลับไหลในเวลานี้ปรมาจารย์บูฮูโอพูดกับ chenping อีกครั้งว่าฉันจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายคุณมีความสามารถถ้าคุณติดตามฉันคุณจะมีอนาคตที่สดใสแน่นอนมันควรจะเป็น โอกาสสุดท้ายที่ฉันจะมอบให้คุณหากมีสมบัติอยู่ในอ้อมแขนของคุณจงนำมาให้ฉันบางทีฉันอาจไว้ชีวิตคุณได้ chenping สัมผัสได้ถึงออร่าที่แข็งแกร่งจากอกของปรมาจารย์บูฮัว ปรมาจารย์ปู้หัวตกใจรีบรัดเสื้อผ้าให้แน่นและมองไปที่เฉินปิงอย่างระแวดระวังไอ้หนูเจ้ากล้าวางแผนต่อต้านสมบัติของข้าระวังเจ้าจะตายโดยไม่มีที่ฝังศพหยุดพูดเรื่องไร้สาระลงมือเถอะ เฉินปิงดูใจร้อนเล็กน้อยเอาละปรมาจารย์บูฮูโอตะโกนเสียงดังจากนั้นร่างของเขาก็หายเข้าไปในกองวิญญาณที่หลับไหลเมื่อร่างปรากฏขึ้นอีกครั้งมาสเตอร์บูฮูโอก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลัง chenping แล้ว ฝ่ามือตบหลังของเฉินผิงเฉินปิงยิ้มอย่างเย็นชาและจับข้อมือของอาจารย์ปู้หัวด้วยหลังมือปรมาจารย์บูหัวตกใจและร่างของเขาหายไปอีกครั้งในเมื่อเจ้ารู้วิธีวิ่งเท่านั้น ข้าจะทำลายรูปแบบของเจ้าและดูว่าเจ้ายังวิ่งต่อไปได้อย่างไร หลังจากที่เฉินปิงพูดจบทันใดนั้นเขาก็คว้าลำแสงด้วยมือข้างเดียวและเห็นว่าลำแสงนั้นส่องตรงมาดูดเข้าสู่เฉินปิงภายในร่างกายแบน ลำแสงทั้ง8ถูกเฉินปิงดูดกลืนไปทั้งหมดและแม้แต่ตัวหมากรุกบนพื้นก็ถูกเฉินปิงบเด็กขยี้ ร่างของปรมาจารย์บูฮูโอปรากฏขึ้นทันทีจากนั้นมองไปที่ chenping ด้วยความสยดสยองจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่385วิ่งคุณทำลายแผงวิญญาณที่หลับไหลของฉันจริงหรือปรมาจารย์บูฮัวรู้สึกประหลาดใจวิธีการทำลายรูปแบบนี้ยังมีประโยชน์อยู่หรือไม่ถ้าเจ้ามีความสามารถแค่นี้เจ้ายังต้องการรับข้าเป็นศิษย์มันเป็นเรื่องตลก เฉินปิงตะคอกอย่างเย็นชาและพูดด้วยท่าทางเหยียดหยามไอ้หนูอย่าบ้า ปรมาจารย์บูฮัวหงุดหงิดเฉินปิงจริงๆ เขาหยิบหม้อดินเผาสีดำหลายใบออกมาวางไว้หน้าศพมีทั้งหมด5ใบแต่ละใบปิดผนึกด้วยกระดาษสีเหลือง เมื่อเห็นปรมาจารย์บูฮัวหยิบหม้อเหล่านี้ออกมา เฉินผิงตาเป็นประกายเขาเดาได้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เมื่อเห็นว่าปรมาจารย์บูฮูโอมีสิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เชนปิงฝึกฝนได้ ในเวลานี้ปรมาจารย์ปู้ฮัวนำคาถาออกมาและเมื่อเขาบีบนิ้วคาถานั้นก็ไม่ในมือของเขา ผีหมื่นตนกัดกินหัวใจของข้าเปิดมันให้ข้า ปรมาจารย์ปู้ฮัวโยนเครื่องรางที่ลุกโชนในมือทิ้ง และเห็นเครื่องรางบนหม้อดินเผาสีดำทั้งห้าใบกำลังลุกไหมเยจากนั้นเสียงร้องไห้คร่ำครวญและหมาป่าก็ปะทุขึ้น เสียงหอนสนั่นหวั่นไหวทั้งสถานที่ ครั้งนี้ผู้ชมจำนวนมากขดตัวด้วยความตกใจและเหงื่อเย็นออก ซูหยูฉีตกใจมากจนใบหน้าของเธอซีด และฉีเฟิงก็กอดเธอไว้ในอ้อมแขน ในชั่วพริบตาสถานที่ประชุมทั้งหมดก็มืดลง และผีจากหม้อทั้งห้าก็เริ่มบินออกมาทีละตัว กัดฟันและกรงเล็บอย่างน่าสะพรึงกลัว ผู้ที่ไม่เคยเห็นฉากนี้ต่างหวาดกลัวแทบตาย และบางคนถึงกับเป็นลมด้วยความตกใจ ลินเทียนูจ้องมองที่ผีเหล่านั้นอย่างใกล้ชิดในใจของเขาไม่มีความกลัวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นพวกมัน ผีล้อมรอบอาจารย์บูฮัวและเมื่ออาจารย์บูฮัวมองไปที่เฉินปิง เขาพบว่าเฉินปิงมีใบหน้าที่สงบนิ่งโดยปราศจากความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย และเขาก็ไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว คุณไม่กลัวเลยเหรอ อัญญประกาศคู่ ใช่คุณแค่ต้องเคลื่อนไหว เฉินปิงเย้ยหยันโดยหวังในใจว่าปรมาจารย์บูฮัวจะเคลื่อนไหวเร็วๆนี้คุณต้องรู้ว่าผีเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่ดีที่สุดสำหรับเฉินปิงในการฝึกปรมาจารย์บูฮัวกัดฟัน เรื่องมาถึงจุดนี้แล้วและเขาทำได้แค่ต่อสู้กับมัน ไป ปรมาจารย์บูฮัวสั่งผีพุ่งเข้าหาเฉินปิง ผีเหล่านี้แสดงฟันและกรงเล็บทีละตัวราวกับว่าพวกเขาต้องการฉีกเชนปิงเป็นชิ้นๆด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าจู่ๆเฉินปิงก็เปิดปากและดูดมันหลังจากที่ผีเขียนว่ามันเข้ามาใกล้ ผีบางตัวไม่ทันตั้งตัวและพวกมันทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในท้องของเชนปิงและพวกมันที่เหลือก็วิ่งหนีด้วยความตกใจ เมื่อพบกับแหล่งบ่มเพาะที่ดีเช่นนี้ chenping จะปล่อยมันไปได้อย่างไร ฉันเห็นร่างของ chenping ริบหรี่วิญญาณที่หลบหนีเหล่านั้นถูกจับทีละตัว จากนั้น chenping ก็กินพวกมันทั้งหมดปรมาจารย์บูฮูโอรู้สึกตกตะลึงและใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดมาก นี่เป็นไพ่ตายสุดท้ายของเขา และเขาเลี้ยงผีเหล่านี้อย่างลับๆหุบเขาซวนเย่มีกฎและไม่อนุญาตให้เลี้ยงสิ่งเหล่านี้ ไม่เป็นไรที่จะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ แต่เมื่อทุกคนในกลุ่มผู้ชมเห็นว่าเฉินผิงกินผีเหล่านั้นจริงๆบางคนก็ทนไม่ได้อีกต่อไปและอาเจียนออกมา หลังจากที่ซูยูกี้เห็นมันหัวใจของเธอก็ปั่นป่วนและเธอก็อาเจียนออกมาเธอรู้สึกขยะแขยงเกินไป เธอกลัวว่าหลังจากเวลานี้ซูยูกี้จะทิ้งเงาทางจิตใจไว้ถ้า chenping ต้องการจะคบกับเธอในอนาคตเธอคงจะลำบากสักหน่อย วิ่ง ปรมาจารย์บูฮัวตะโกนจากนั้นร่างกายของเขาก็กระโดดถอยหลังในทันทีและรีบวิ่งออกไปข้างนอก ปรมาจารย์บูฮูโอพูดเรื่องนี้กับตระกูลเจียงไม่ใช่เพราะเขาเตือนตระกูลเจียงอย่างใจดีแต่เพราะเขาหวังว่าเมื่อตระกูลเจียงหนีไปแล้ว chenping จะตามล่าตระกูลเจียงแน่นอนและเขาจะสามารถหลบหนีได้ แต่ใครจะรู้ว่าเฉินปิงไม่สนใจตระกูลเจียงเลยแต่กลับไล่ตามเขาโดยตรง เจียงเจงจงไม่แปลกใจที่เจ้านายถูกทุบตีและเขากำลังจะหนีไปพร้อมกับครอบครัวของเจียงไม่เว้นแม้แต่ร่างของเจียงเวนเจียขอบพระคุณที่รับฟังอย่าลืมกดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ